อารยเกษตรที่ท่าน
สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
นายอำเภอของเรานะครับ ที่ไม่มีคุณค่ากลับมาให้มีคุณค่า
ในอำเภอกระบุรีซึ่งชื่อว่านาหลังอำเภอกระบุรี
สาม เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
สามารถแวะชมแวะเที่ยวกันได้ทุกวันนะครับ
นะครับ ยังไงต้องกราบขอบพระคุณไปทางท่าน นายอำเภอเจ้าที่
พิกัดอยู่ที่ตำบลน้ำจืด
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
จังหวัดระนอง
แพทย์ประจำตำบลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและสารวัตรกำนันทุกทุกตำบลของอำเภอกระบุรีนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นได้ ถ้าวันที่ดำนานะครับ ถ้าท่านท่านมาช่วงที่เปิดงานนะครับ ที่ทางท่านรองผู้ว่านะครับเข้ามาดูเนี่ย ท่านเชื่อไหมครับว่าคนที่ท่านเคยไปเห็นนั่งโต๊ะสบายๆบนอำเภอต้องมาดำนาตรงนี้นะครับ ต้องมาช่วยกันนะครับ ไม่รู้ว่าไม่ว่าจะสนับหรือว่าอยู่นะครับช่วยกันดูแลแล้วก็เรื่องของ เครื่องดื่ม นะครับ อาหารการกินต่างๆนะครับ ก็ รบกวนระวังกันนิดนึงนะครับนำออกมาด้วยเนาะจริงๆแล้วเราไม่อยากให้นำเข้าไปนะครับ เรื่องของอาหารไม่ว่าจะเป็นขวดนำกลับออกมา โดยที่ ถ้ายังไม่นำเข้าไปก็รบกวนนิดนึงอย่านำเข้าไปเลยเนาะเราต้องการให้แปลงนาของเราเป็น แปลงนาที่ธรรมชาติที่ซ้ายทีขวาทีบางทีลมโวยมานะครับ มันก็เลยไม่ค่อยขึ้นเพราะว่าว่าตัวใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับ ส่วนท่านใดที่มาเที่ยวแล้วนะครับ หวังว่า เราโดยฝีมือของท่านนายอำเภอของเรานะครับต่อนะครับโดยฝีมือของท่านนายอำเภอของเราเนี่ยทำให้เรามีที่พักผ่อนหย่อนใจ
ที่ ให้เราได้ปรับปรุง
ในอนาคตผมว่าน่าจะมีอะไรที่ดีๆกว่านี้เยอะนะครับเราคิดว่า
ก็ยังไง
ท่านท่านบอกว่ามีหลายที่อำเภอกระบุรีอยากให้มาพักผ่อน
กราบเรียนนะครับว่าอย่าไปห่วงเขานะครับเพราะควายตัวนี้นะครับไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับ
นะครับนะครับ และทีนี้ท่าน
ไม่ใช่ราคาถูกๆดังนั้นตรงนี้เราแล้วผ่านมาก็สามารถรบกวน
ผู้ใหญ่สมหวังนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านนายอำเภอนะปลัดของเราด้วยท่าน
ที่เรา ได้ร่วมสนุกกับเราด้วยนะครับ
นายกโก้นะครับ
ทุกท่านสามารถที่จะเข้ามา
รวมถึง
ร้องเพลงได้
ท่านผู้ใหญ่
ร่วมสนุกกับเราได้นะครับ
กำนันนะครับ
ยังไงต้องกราบขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับนายที่ผมน่ารักตรงนี้นะครับ
รวมไปถึง ท่านผู้ใหญ่ สมหวังด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานทุกท่านอสด้วยนะครับ
นะครับ ปรากฏหนึ่งที่ชอบเครื่องเสียง มืออาชีพเก่าก็คือยกลำโพงลำโพงนะครับตอนนี้ไต่เต้ามาเป็นนายอำเภอที่กระบุรี
ยังไงรบกวนช่วยกันดูแล รถวีลแชร์ด้วยเนาะผู้ใหญ่นิดนึงนะครับ
นะครับ นับจากนี้ก็เริ่มที่จะพัฒนาอำเภอกระบุรีของเราให้
นะครับขอบคุณนะครับ อารยเกษตรที่ท่าน
ดีขึ้นนะครับฝาก ฝากท่าน
นายอำเภอของเรานะครับที่ไม่มีคุณค่ากลับมาให้มีคุณค่า
ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในอำเภอกระบุรีด้วยนะครับเวลา เจ้าที่ปกครองไปขอข้อมูลต่างๆนะครับ ยังไงแล้วรบกวนนะครับ
สาม เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับยังไงต้องกราบขอบพระคุณไปทางท่าน
ช่วยช่วยด้วย
นายอำเภอเจ้าที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและสารวัตรกำนันทุกทุกตำบลของอำเภอกระบุรีนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นได้ ถ้าวันที่ดำนานะครับ ถ้าท่านท่านมาช่วงที่เปิดงานนะครับ ที่ทางท่านรองผู้ว่านะครับเข้ามาดูเนี่ย ท่านเชื่อไหมครับว่าคนที่ท่านเคยไปเห็นนั่งโต๊ะสบายๆบนอำเภอต้องมาดำนาตรงนี้นะครับ ต้องมาช่วยกันนะครับ ไม่รู้ว่าไม่ว่าจะครับดูให้ดีนะครับช่วยกันดูแลแล้วก็เรื่องของเครื่องดื่มนะครับ อาหารการกินต่างๆนะครับ ก็รบกวนระวังกันนิดนึงนะครับนำออกมาด้วยเนาะจริงๆแล้วเราไม่อยากให้นำเข้าไปนะครับ เรื่องของอาหารไม่ว่าจะเป็นขวดนำกลับออกมา โดยที่ถ้ายังไม่นำเข้าไปก็รบกวนนิดนึงอย่านำเข้าไปเลยเนาะเราต้องการให้แปลงนาของเราเป็นมีแปลงนาที่ธรรมชาติที่ซ้ายทีขวาทีบางทีลมโหยมานะครับ มันก็เลยไม่ค่อยขึ้นเพราะเป้าตัวตัวใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับ ส่วนท่านใดที่มาเที่ยวแล้วนะครับ หวังว่าของเราโดยฝีมือของท่านนายอำเภอของเรานะครับ โดยฝีมือของท่านนายอำเภอของเราเนี่ยทำให้เรามีที่พักผ่อนหย่อนใจ อนาคตผมว่าน่าจะมีอะไรที่ดีๆกว่านี้เยอะนะครับบอกเลยครับว่าท่านท่านบอกแล้วว่าง่ายๆถ้าอำเภอกระบุรีอยากให้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่สมหวังแสงไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอท่านปลัดทั้งสองท่านครับปลัดนิวและก็ปลัดโก้นะครับ รวมไปถึงท่านผู้ใหญ่สุนันท์นะครับ รวมไปถึงท่านผู้ใหญ่สมหวังด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านอสด้วยนะครับยังไงรบกวนช่วยกันดูแลรถวีลแชร์ด้วยเนาะช่วยหลบนิดนึงนะครับนะครับ ขอบคุณนะครับ อารยเกษตรที่ท่านนายอำเภอกราบขอบพระคุณไปทางท่านนายอำเภอเจ้าที่